สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Voice ที วี เอฟ เอ็ม นะครับผมถ้าใครเข้ามาคลิปนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม และตอนนี้ผู้ติดตามเรากำลังจะถึงหนึ่งร้อย Subscribe แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาวาดปิกาจูนะครับผมตัวนี้เลย เราจะมาวาดตัวนี้กัน มา เริ่มวาดกันเลย มาวาดกันเลยครับครับผม โอ้ขออภัยน้องๆด้วยนะครับ นี่แป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมนี่ เรามาวาดกันเลย นี่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็นี้ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับผม เราก็จะมาวาดตัวอ้วนนิดนึงนะครับ โอ้ เราต้องลบ หน่อยนะครับ อืม เดี๋ยวเราวาดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับทุกคน นี่นี่นี่เราวาดหู เราจะวาดตัวอ้วนนะครับผม ต้องอ้วนหน่อย นี่นะครับ แล้วเรามาวาดแบบนี้เลย นี่นะครับผม นี่ และต่อมาจมูก และต่อมาตาก่อนนะครับ นี่ โอ้ย ขอโทษน้องๆด้วย ที่วาดรูปวงกลมเบี้ยวหน่อย นี่นะครับ ขอโทษน้องๆด้วยที่วาด รูปวงกลมเบี้ยวหน่อย ขอโทษด้วยที่วาดรูปวงกลมเบี้ยว นี่นะครับ เราจะได้ประมาณนี้ และแก้มก็ต้องเป็นรูปวงกลมนะครับ ต่อมาก็ ตรงนี้นะครับ อุ้ย เดี๋ยวเราต้องลบนิดนึง ต้องมีลบนะครับผม นี่นะครับผม และต่อมาเราก็มาวาดจมูกกัน แล้วก็วาดปาก นี่นะครับผม และต่อมาก็ มาวาดลวดลายของปิกาจูนะครับ และสุดท้ายนะครับหาง อุ้ย ผิด นี่นะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็ เกือบเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปวาดตรงนี้นะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับปิกาจู นี่นะคะผมว่าตามนี้เลย ก็อยากให้ผมวาดอะไรอีกคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย